อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ตอนนี้เนี่ยถูกพูดถึงกันในโลกออนไลน์อย่างมากฮะกรณีที่ว่ามีลูกคนหนึ่งเนี่ยทำการฟ้องร้องแม่วัย แปดสิบสาม ปีฮะแล้วไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินนะฮะอยากให้คุณผู้ชมฮะได้มารู้เท่ารู้ทันแล้วก็หาทางออกกับเรื่องนี้เหมือนกันกรณีนะครับที่ว่าแม่อายุ แปดสิบสาม ปีนะครับอ้างว่าถูกลูกชายฟ้องร้องคดีเลยนะฮะยักยอกทรัพย์ครับแล้วก็มีการแจ้งความเท็จหลังจากที่ตามรายงานบอกว่ามีการยกที่ดินมรดกให้กับลูกสาวคนโต ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับคือว่าต้องถูกดำเนินคดีครับขึ้นศาลในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ด้วยและบอกว่าขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับให้ความเป็นธรรมกับเขาครับ เล่าเลทให้ฟังนะฮะคุณผู้ชมฮะคือว่าอย่างที่เห็นนะฮะคุณประภาส เลิศวิไลนะครับนักข่าว สายสืบสวนของสถานีประชาชนเนี่ยฮะเขาลงพื้นที่ไปพบกับนางสาวนิชผู้อิ่มนะครับอายุ แปดสิบสาม ปีหรือว่ายายเล็กนะฮะย่านบางกรวยนี่เองนะครับหลังจากที่ยายเล็กเนี่ยอ้างว่าถูกลูกชายฮะยื่นฟ้องศาลดำเนินคดีอาญาและศาลแพ่งในข้อหายักยอกทรัพย์ และแจ้งความเท็จแต่ว่าคดีอาญานี้คือว่าศาลยกฟ้องครับ เนื่องจากว่าตามกฎหมายลูกที่สืบสันดานไม่สามารถฟ้องบุพการีได้
กรณีดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นหลังจากที่นางสาววันนิดนะคะคุณเสาวนิชเนี่ยหรือว่าคุณเล็กเนี่ยนะคะเขาทราบเรื่องแล้วก็รู้ว่าคุณสมนึกเนี่ยผู้เป็นสามีเนี่ยแบ่งที่ดินย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรีให้กับลูกสามคนค่ะคนละประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตารางวา มูลค่าเนี่ยเฉลี่ยประมาณหลักล้านบาทค่ะแต่ว่าขณะนั้นเนี่ยมีเพียงลูกสาวคนโตที่ไม่ได้สมบัติเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น คุณเสาวนิชเขาจึงไปตรวจสอบข้อมูลทันทีค่ะปรากฏว่าเขาไปเจอว่ามีบุคคลอื่นเนี่ยปลอมแปลงลายเซ็นของเขาค่ะเพื่อที่จะยกสมบัติแทน แต่ว่าในขณะนั้นค่ะคุณยายเล็กเนี่ยเขายอมรับว่าไม่ได้คัดค้านนะเพราะเกรงว่าผู้ที่ปลอมแปลงลายเซ็นซึ่งเป็นคนในครอบครัวเนี่ยจะถูกดำเนินคดีไปด้วย
ครับนี้มีการตรวจสอบเอกสารด้วยนะฮะเป็นโฉนดที่ดินเนี่ย คือเดี๋ยวผู้ชมจะได้เห็นเหมือนกันครับถูกแบ่งมาเป็นสี่ส่วนครับ มีชื่อลูกสามคนฮะก็คือมานัส มัตนาอรสาและสมนึกฮะ ผู้เป็นพ่อเนี่ยซึ่งว่าเป็นสามีกับคุณสมนิตนี่นะครับ แต่ว่าพอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ นายสมนึกเสียชีวิตที่ดินแปลงดังกล่าวก็มีนายมนัสนะฮะเป็นผู้ถือโฉนดอยู่ และมีการอ้างว่า ทางคุณสมนึกเนี่ยผู้เป็นพ่อได้ทำพินัยกรรมไว้ให้กับตนเองเป็นผู้จัดการมรดกด้วย แต่คุณสมนิตครับผู้เป็นแม่เนี่ยนะฮะแล้วก็คุณทวันรัตน์ผู้เป็นพี่สาวกลับไปขอค้าโฉนดกับกรมที่ดินเพื่อเอาโฉนดไปขายแทน ก็เลยเป็นเหตุให้ต้องฟ้องร้องในข้อหายักยอกทรัพย์นะฮะ
คราวนี้ล่าสุดค่ะคุณเสาวนิชผู้เป็นแม่เนี่ยนะคะถูกหมายศาลเรียกให้ไปขึ้นศาลคือวันที่ ห้า เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ คุณยายเล็กนะคะ หรือว่าคุณสาวนิชที่เราพูดถึงเนี่ย นอนไม่ได้ กินไม่ได้นะคะ หลายวันแล้วเพราะว่าเครียดจัดค่ะ ถูกลูกชายแท้ๆ มีการฟ้องร้อง วันนี้ค่ะ เราก็ต้องเลยเชิญคุณยายมานั่งพูดคุยในรายการแหละค่ะว่ามาปรับทุกข์กันหน่อย แล้วก็มาร่วมกันหาทางออกกันหน่อยว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เราเชิญคุณสาวนิชผู้อิ่มค่ะ ผู้เป็นแม่หรือว่าคุณยายเล็กนะคะ อยู่ในรายการด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยาย
ท่านที่สองนะคะ คุณทวันรัตน์ผู้อิ่มค่ะ ลูกสาวคนโตที่เรามีการพูดถึง และก็ที่ดินแปลงนี้กำลังเป็นปัญหาอยู่นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่สามนะคะ อาจารย์ทัศนัยชัยแฝงค่ะ อุปนายกฝ่ายต่างประเทศสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ
สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ
คุณสวนิชขออนุญาตเรียกแบบง่ายๆเลย คุณยายเล็กนะคะ
ค่ะ
คุณยายคะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกท้อแท้เหลือเกิน ทำไมมันไม่ไปเป็นความยุติธรรมมันเอาแต่กฎหมายขึ้นมาขึ้นมา ยายที่ดินอันนั้นน่ะ มันเป็นสมบัติของยาย มันไม่ใช่ของสามีเลย
ฮะ
ตอนที่ที่ดินแปลงเนี้ยพี่ชายให้ แล้วพี่ชายยังไม่ได้แต่งงานกินเหล้าเมา ก็ยายก็ดูแลแกให้เงินให้ทองใช้ เขาก็ยกที่สมัยก่อนไม่มีราคา เขาก็ยกให้ยาย
ค่ะ
ตอนนี้ตอนตอนที่จะไปใส่ชื่อยายท้องแก่อีกคนที่สามอ่ะ มันเน่าไปทั้งตัวเลย
อืม
ไปไม่ได้ ยายก็ของผัวก็ของเหมือนเมียของเมียของผัว เพราะว่าสมัยก่อนไม่เห็นจะมีอย่างนี้ พ่อแม่ก็มีที่เยอะแยะ แม่ไม่เห็นต้องไปใส่เลย พ่อเขาก็ใส่คนเดียว ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย แล้วเขาก็ไปใส่ชื่อ มันก็เลยกลายเป็นเขามีสิทธิ์ในสมัยใหม่นี่
อืม
มันยายก็ท้อเหลือเกินสมัยใหม่กับสมัยเก่า สมัยใหม่นี่อึกอักอะไรแต่เอากฎหมาย ทำไมเอาความจริงขึ้นมาพูดกัน
ครับ
ค่ะ
อ่า เพราะว่าที่ที่จริงอ่ะ ถ้าพ่อเขาไม่ไปลงชื่อไอ้พวกไอ้ให้ไอ้พวกนี้
หมายถึงคุณสมนึกนะไม่ได้ไปล่งชื่อให้กับลูกๆสามคน
ใช ใช่ คือเขาจะทำอะไรที่ให้ให้เหนือคือความขัดแย้งมีต่อกันอยู่ไง
ครับ
ค่ะ
เออเป็นเป็นเพราะว่ามีการไปลงชื่อว่าอย่างนั้นแต่เนี้ยเดี๋ยวที่บอกว่านาย
อ่าแทน แทนที่จะเออไอ้พวกนั้นมันอยากได้ เพราะว่ามันรู้กฎหมายว่า
ครับ
ถ้ามันได้ก่อนแล้ว ถ้า มันจะได้ทีหลังอีก
ฮะแต่นี่ถือว่าให้คุณผู้ชมเรียนรู้ไปด้วยกันนะเพราะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายแล้วยายเนี่ยพูดถึงเรื่องของยุคสมัยใหม่นะฮะประเด็นที่คุณยายรู้สึกว่าท้อแท้กังวลนี่ประเด็นอะไรฮะคือว่าลูกเนี่ยฟ้องคุณยายแต่ว่าเห็นบอกว่าอาญายกไปแล้วใช่ไหมฮะเหลือแพ่งใช่ไหมวันที่ห้ากันเมษายนต้องขึ้นศาล
ค่ะ
อ่ะอันนี้เขาเขาฟ้องใหม่อีก
อย่างนี้เหรอฮะ ฟ้องใหม่เพิ่มมาอย่างนี้เหรอครับ
ใช่อันนี้ฟ้องเพิ่มอันนั้นมันจบไปตั้งแต่เกือบสิบปีแล้ว
ค่ะ
ครับ
จบมาแล้วส่วนอันใหม่เนี่ยอยู่ๆคืออีนางอีนางคนที่สามเนี่ยมันเสียชีวิตยายก็คิดเราแบบโบราณเออสมบัติกูก็ย้อนกลับมาหากูกูไม่ต้องไปทำอะไรไอ้
อ๋อ
อืม
ของของกูก็กลับมาหากู
ค่ะ ก็คือลูกเนี่ยมีทั้งหมด สี่ คนนะคุณยายนะ
สี่คนนะ
แต่ว่าคุณสมนึกเนี่ยที่เป็นสามีของคุณยายคุณตาเนี่ย คุณตาเนี่ยแบ่งให้ลูกแค่ สาม คน เหลืออีก
ใช่
หนึ่ง คนเนี่ยที่ไม่ได้สมบัติเนาะคุณยายเนาะ
ใช่ยายก็คิดว่าทำให้ถูกต้อง
ค่ะ
มันจะได้ไม่ด่าเราได้ทำไมอีสามคนไม่ได้อีนี่ก็ไออีคนนี้ไม่ได้
ค่ะ
แต่ตอนแรกอ่ะยายรับว่ายายโกรธมากนะที่มันไปใส่ชื่อที่โกรธน่ะเพราะว่ามันหยามเหยียดมันไม่เห็นหัวแม่มันเลย
เดี๋ยวฮะคือใส่ชื่อยังไงฮะคือพอดีว่าคุณประภาสเนี่ยเขาได้หลักฐานส่วนหนึ่งนะฮะมาจากทางฝั่งของคุณยายเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีลายเซ็น
มันมันไม่ใช่เลยฮะ
อันเดียวกันไหมฮะ
มันไม่ใช่ฉันไม่ได้เซ็นอะไรฉันก็ไปวักที่กรมที่ดินนะทีแรกอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฉันก็บอกอะไรโอนกันไปได้ยังไงฉันยังไม่รู้เรื่องฉันไม่เซ็นอะไรเลยสักตัวหนึ่งเขาก็บอกว่าอันนี้ผมไม่รู้มันเป็นสามีคุณกับลูกเซ็นรับรองว่านี่เป็นลายมือของป้า
ครับ
ค่ะ
ยายโมโหมากนะไปแจ้งความ
เนี่ยฮะยายแต่ว่าลูกชายเนี่ยนักข่าวเราไปสอบถามมาเขาอ้างว่าเขาไม่ได้ที่ดินไม่ได้เงินสักบาทเลยจริงไหมฮะ
และไอ้ที่มันได้ไปนะมันไม่ใช่ที่ดินเหรอร้อยหกสิบวา
ตรงไหนฮะที่เขาได้ฮะตรงไหนฮะยายชี้ได้ไหมฮะอันไหนที่เขาได้พอเห็นไหมฮะยาย
ก็สองแปลงที่ถัดจากข้างข้างหน้าข้างหน้า
อ่าจากจากสีชมพูเนี่ยคือแปลงไหนฮะ
ตาก็ไม่เห็น
พอเห็นไหมครับอ่าแต่ว่าอยู่ในนี้แล้วกันที่บอกว่าให้ไปเนาะ
แปลงแปลงที่สองจากข้างหน้าเขาเลือกกันเอาเองเลยนะแปลงนั้นแปลงนี้
ใช่ไหมฮะ อ่า ก็คือยืนยันว่าให้เขาไปแล้ว
ค่ะ
คือยายไม่ได้ให้แต่ว่าเขาทำกันเอาเอง
อืม
อ๋อ
ยายยายไม่ได้ให้ยายไม่ได้เซ็นอะไรเขาทำกันไปยายก็จะเอาสั่งสอนมันจะเอามันเข้าคุกทั้งผัวทั้งลูก
เอาล่ะ ค่ะ อุ๊ย คุณ
อืม
นะวันความจริงไปแจ้งความดำเนินคดีจะขึ้นศาลมันนึกอีกทีกูทำเหนื่อยกูทำเพื่อใครวะกูทำเพื่อลูกนี่หว่าช่างมันถ้าทำตอนนั้นไอ้ตัวผู้ชายเนี่ยมันจะกำลังทำงานอยู่กรมอู่ทหารเรือถามอะไรจะเกิดขึ้นคาหนังคาเขาอยู่อย่างเงี้ยลายมือเราไม่ได้เซ็นปลอมลายมือเรา
ยาย ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พิสูจน์ได้ง่ายๆ และทำไม ทำไมเอาวะ
คุณ
ผัว ติดคุกลูกติดคุกสะใภ้กับไอ้เขยก็นั่งชูคอเพราะว่ามันยุยงส่งเสริมกัน เดี๋ยวรอมันเดี๋ยวมันก็มากราบตีนขอโทษเราแล้ววะ
แล้วมาไหมคะคุณยาย
รอไป รอไปอีกสิบปีแทนที่มันจะมาขอโทษ มันกลับเอามีสาร จะจับเราเข้าคุกเข้าตาราง
ฮะ
และในระหว่างนั้นน่ะมันทำทุกอย่าง หาคนมาเช่า บ้านเช่าตึก ทุบแม่งหมดทั้งหลังอีกคนเช่า ยายดำเนินคดี มันก็ล้มคดียาย
อ่า
ก็เงินน่ะ
ค่ะ
จะแถลงไปเลยมันไว้เนี่ยเอาเงิน เงินทั้งหมดแต่อยู่ที่ รัตนาผู้อิ่ม
ครับเอางี้เดี๋ยวเราเราไม่ไม่ไปกล่าวหาใครเนาะพอดีว่าเนี่ยมีทนายความอาจารย์ทัศนัยอยู่ด้วย
ครับ
สิ่งที่
ยายอยากพูดให้มันรู้มั่งว่าเงินน่ะมึงวาย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้อาจารย์เขาแนะนำก่อนแล้วกันนะฮะจะได้แบบมีทางออกเนาะว่าจะต้องทำยังไงเนาะ นะ นะยายนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกชายอีกคนหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นข่าวด้วย
ก็นี่ไงยายถึงบอกว่าเงินน่ะมันอยู่ที่คนที่สามีสายพิน มัน มันอยู่ที่มันหมดแม้กระทั่งยายเองก็ไม่มีติดตัวบัญชีมันอยู่ที่มันแม้กระทั่งเงินพี่สาวอีก
ครับ
มันพิสูจน์กัน
ค่ะ
ครับ
ถามได้
ค่ะ
เออนี่ยายอัดอั้นอยู่นะฮะอาจารย์ฮะช่วยยายหน่อยได้ไหมฮะว่าให้คำแนะนำยังไงดีครับเรื่องนี้ครับ
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเอ่อ ก็พูดยากอะนะครับเป็นเรื่องของครอบครัวแต่ผมมองว่ายังไงก็ยังน่าจะคุยกันได้อยู่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าทรัพย์มรดกเนี่ยมันมีการแบ่งแยกกันหลายขั้นตอนจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของถ้าเธอฟังดูเนี่ยสี่แปลงที่ว่าเนี่ยคือมีการโอนให้ก่อนที่จะเสียชีวิตมันก็เลยเป็นการให้ส่วนอีกแปลงนึงเนี่ยไม่ได้ให้ใครและต่อมาคุณตาเสียชีวิตแปลงนั้นก็เลยเป็นทรัพย์มรดกถ้าว่าตามกฎหมายก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายกับเรื่องของความรู้สึกที่ธรรมเนียมหรือว่าทำที่เคยที่เคยใช้กันมาว่าเป็นเรื่องของคำพูดว่าแปลงที่เหลือจะเพราะว่า ครอบครัวเนี่ยเขามีลูกกันอยู่สี่คนคุณตาคุณยายเนี่ยระหว่างที่ยังไม่เสียชีวิตน่ะคุณตาก็โอนที่สามแปลงให้กับลูกสามคนส่วนอีกคนหนึ่งยังไม่ได้โอนให้ใส่ชื่อคุณตา
ค่ะ
ถ้าถามตามกฎหมายแล้วอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่จะทำให้ได้นะครับต่อมาเมื่อคุณตาเสียเนี่ยที่แปลงเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นทรัพย์มรดก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นทรัพย์มรดกก็ต้องแบ่งให้กับทายาท ที่เหลือ ที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนั้นก็คือสี่คนคือลูกสี่คนรวมถึงคุณยายด้วยซึ่งเป็นคู่สมรส ส่วนการแบ่งที่ว่าเนี่ยจะแบ่งด้วยฐานะที่มีพินัยกรรมหรือไม่มีพินัยกรรมอะไรก็ว่ากันไปแต่ผมว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือเรื่องความรู้สึกมากกว่า
อืม
ถ้าว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยวิธีการมันก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรไปแต่ว่าถ้าด้วยความรู้สึกที่ว่า
ค่ะ
เคยตกปากรับคำหรือว่าความรู้สึกที่ว่าลูกทุกคนต้องได้เท่ากันอันนี้มันก็เลยเป็นปัญหาว่า เราจะเอาข้อยุติในเรื่องของตามตัวบทกฎหมายหรือข้อยุติของความรู้สึกของครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยผมก็เลยว่าก็เลยมีข้อขัดแย้งกันขึ้นมาในประเด็นนี้อือฮึ
ด้วยความที่คนเป็นแม่ค่ะอาจารย์ อย่างวันนี้คุณยายเล็กมานั่งในรายการต้องบอกว่าอัดอั้นมานานหลายปี สิบ ปีรอลูกมาหานะคะ แต่ว่าลูกยังไม่ได้มาหา แต่ว่ากลับมีหมายศาลมาแทน
อือฮึ
คราวนี้ค่ะเพื่อความเป็นธรรมอย่างที่คุณธีรเดชบอกไป เราติดต่อไปยังลูกชายคนนี้นะคะ ชื่อว่าคุณมานัท ปรากฏคุณมานัทบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆที่จะฟ้องแม่ แต่ต้องการที่จะฟ้องพี่สาว ก็คือนั่งอยู่ในรายการของเราวันนี้ด้วยนะคะปรากฏว่าถ้าหากจะไปฟ้องพี่สาวอย่างเดียว
อือฮึ
คุณมนัสอ้างว่าทำไม่ได้ในขบวนการขั้นตอนกฎหมาย ต้องฟ้องผู้ที่เป็นแม่ด้วย
อือฮึ
มันก็
ก็เลยมีการฟ้องควบคู่กันไป คราวนี้ที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้เงิน แต่เขายอมรับว่าเขาได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตารางวามานะคะ เงินที่ว่านี้คือเงินจากการที่คุณยายเล็ก มีการไปขายที่ก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้เงินมาประมาณ สิบ ล้าน เขาอ้างว่าแบบนั้นนะคุณยายนะ
ไม่จริงค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขาอ้างว่าได้เงินมาประมาณ สิบ ล้าน แบ่งให้พี่สาวไป ปรากฏตัวเขาไม่ได้ คุณยายขา เป็นยังไงคะเรื่องนี้
ที่ขายได้เจ็ดล้านเสือในหน้าสมัยก่อน <laughs> มันไม่แพง
ค่ะ เอาขายมาเจ็ดล้าน
และฉันก็ไปซื้อที่ไว้ตั้งหลายแห่ง
อืม
และที่แต่ละที่ต้องบุกเบิก คนนี้จะเป็นคนออกเงินไปซื้อไอ้ท่อที่ห้าสิบไร่แปลงนั้นน่ะฉันหมดไปเจ็ดล้าน
คืออยู่เคียงคู่คุณยายมาตลอดคือพี่สาวคนนี้
ไม่ ใช่ แล้วส่วน เงินไอ้นี่ ที่ขายเช็คของไอ้นี่นางนี่อีกสามล้าน อีคนชื่อ รัตนาเนี่ยยายหวังฝากผีฝากไข้กับเขาเพราะเขามีผัวมาแล้วแล้วก็อยู่กันไม่ได้เลิกพาลูกกลับมายายก็ดีใจและยายไปออกบูธ
ค่ะ
ทำขายของสมัยชาติชายเป็นนายกยายได้เงินมากถามมากกว่าขายที่เยอะแยะ
ครับครับแต่ยายครับเดี๋ยวให้ลูกชายเนี่ยเขาพูดหน่อยได้ไหมฮะเพราะว่าทางทีมข่าวของเราเนี่ยไปสัมภาษณ์มาเหมือนกันว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาพูดยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวให้คุณยายพูดต่อเนาะนะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณมนัสครับลูกชายครับ
ค่ะ
ถ้าเขารับคำขอโทษแล้วเขาก็สำเอแบบไงคิดว่าผมเป็นลูกนะผมก็จะไปทุกวันนี้เขาไม่ได้คิดว่าผมเป็นลูกลองไปถามเขานะครับผมอะความดีไม่ดีมีแต่ความดีของลูกสาวเขากับหลานสาวเขาเท่านั้นฮะผมไม่ได้หวังว่าจะไปเอาเงินของเขาหรืออะไรฮะไอ้มรดกอันเนี้ยที่ผมฟ้องเนี่ยคือมันเป็นของพ่อผมโดยตรงนะฮะ พ่อผมเนี่ยเขียนพินัยกรรมไว้ให้กับผมแล้วก็บอกให้แบ่งสรรปันส่วนให้กับหลานมีหลานอยู่สองสามคนหรือเท่าไหร่ก็ให้แบ่งให้ ผมก็ถือว่าผมเนี่ย ถือโฉนดตัวจริงไว้ใช่ไหมอ่า สามปีเนี่ยผมถึงรู้ว่าเขาไปออกใบแทนแล้วพ่อตายยังไม่ทันถึงร้อยวันเลยเขาออกใบแทนทำโฉนดปลอมขึ้นมาแล้วตอนนี้ผมก็ถือโฉนดตัวจริงแต่ก็ไม่มีความหมายนะฮะก็ต้องเอาไปพับกล้วยแขกขายแบบพระพยอมอีกนะครับเนี่ยนะคือสังคมเรามันเป็นอย่างนี้ฮะบางครั้งเนี่ยผมอะนะ อ่าโลกโซเชียลมองว่าผมเนี่ยเป็นคนเลวอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถ้าดูกันลึกซึ้งเนี่ยขอให้มาสัมภาษณ์ ตัวผมแล้วก็คนใกล้เคียงทั้งหมด อ่าบ้านพี่น้องดูบ้านผมเนี่ยยังต้องเช่าเขาอยู่ อ่าแล้วบ้านคุณถวัลย์รัตน์เนี่ย เป็นยังไงแล้วก็น้องสาวอีกคนนึงเป็นยังไงอ่า
ครับนี่ฮะยายเราต้องให้เห็นนะทั้งสองฝั่งอะเนาะว่าให้คนดูเนี่ยเขามีการพิจารณาเอง
ค่ะ
ไม่เป็นความจริงอะไรสักอย่าง
เออเขาอ้างว่าเขามีพินัยกรรมด้วยอ่ะ นั้นจริงไหมฮะ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นก็ฉันต้องท้า
ครับ
พิสูจน์แล้วไงตอนที่มันเอาขึ้นศาลน่ะมันฟ้องว่ามันมีพินัยกรรม ฉันก็บอกถ้าพินัยกรรมอ่ะ มีก็เอาขึ้นพิสูจน์อันนี้จะพูดได้ไหมว่าเขา ปรึกษากันในศาลเลย เขา คนใหญ่ในศาลน่ะ บอกว่า ไม่ต้องเอาพินัยกรรมขึ้นฉันยังยกมือขึ้นเลยบอกว่าไม่ได้พินัยกรรมต้องเอาขึ้นในเมื่อเรื่องมันถึงศาลแล้วไม่ได้เล่นขายของกัน เขาบอกเขาก็ดุฉันไม่ให้ฉันพูด ฉันบอกถ้ามันเอาขึ้นน่ะของจริงเอาไปเลยทั้งผืน
อืม ค่ะ
ถ้ามันเป็นของปลอมก็ขอให้ว่ากันตัวตามตัวบทกฎหมายในเมื่อเอากฎหมายขึ้นมาอ้างก็ว่ากันไปตามกฎหมายแล้วทำไมไม่เอาขึ้นช่วยถามหน่อย
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวถามอาจารย์ทัศนัยฮะอ่า
นะฮะ
อาจารย์คะ
ดูยังไงดีฮะอย่างเงี้ยครับ
คือตอนนี้ที่อย่าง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 ที่คุณยายบอกไป
เอายื่นแล้วอ่ะแล้วทำไมไม่ขึ้น
อ่าฮะ
ที่คุณยายเขาอ้างว่ามีพินัยกรรมที่คุณคุณสามีนะคะผู้เป็นพ่อเนี่ยมอบให้
อือฮึ อือฮึ
แต่คุณยายบอกว่าอาจจะเป็นตัวปลอม
คือคืออย่างนี้นะครับเท่าที่ทราบเนี่ยมีพินัยกรรมทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ฝ่ายหนึ่งก็มีพินัยกรรมว่ายกให้ตนอีกฝ่ายก็มีพินัยกรรมว่ายกให้ตนแต่ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้อยู่ในกระบวนพิจารณาของศาลละว่าแต่ไม่รู้ว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเขาจะมีการพิสูจน์คือผมไม่ได้เห็นสำนวนตัวหลักนะครับว่า อ่าเป็นประเด็นข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องพินัยกรรมหรือไม่หรือเป็นประเด็นข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องการจัดสรรทรัพย์มรดกที่ไม่ชอบไม่ถูกต้องหรือยักยอกทรัพย์มรดกที่ว่า
มันต้องมี
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องพินัยกรรมเนี่ยก็คงต้องรอให้ศาลน่ะได้พิจารณาและมีคำพิพากษาถึงตรงนั้นก็คงจะทราบว่าชื่อพินัยกรรมฉบับไหนเป็นฉบับจริงหรือฉบับไหนที่ไม่จริง
อืม ค่ะ
ครับ
ผมว่าตรงนี้คงยังตอบไม่ได้ว่าว่ามันฉบับไหนมันจริงกันแน่
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามีอยู่หนึ่งประเด็นเหมือนกันที่คุณมานัทฝากฝากนักข่าวมาถามคุณยายเมื่อสัก
แล้ว ขออนุญาตพูดนิดได้ไหม
อือฮึ
ครู่นี้คุณมานัทฝากมาถามว่าคุณยายเล็กยังเห็นเขาเป็นลูกชายอยู่ไหม
ถ้าตอนนี้เหรอ เอานะยายจะขอพูดหนึ่งนะ ยายนะอุ้มท้องมันมาเหนื่อยยากลำบากเลี้ยงมันมาตายแทนมันได้ หน้าที่ของยายเนี่ยส่งเสียเล่าเรียนยายทำหมดแล้ว แต่หน้าที่ของมันมันทำอะไรให้มั่ง ทำแบบนี้เหรอหน้าที่ของคนเป็นลูก บรรพบุรุษไม่มี ถ้าอ้างแต่กฎหมายกฎหมายยายก็ไม่เข้าใจนะยายคิดว่าพ่อแม่ มันก็เป็นบุคคลที่ประเสริฐที่สุดแล้วเราแวะออกมาเราเห็นใคร
ค่ะ
และการที่เขาตอบแทนยายอย่างเงี้ยมันสะสมแล้วเหรอ ทั้งเหยียดหยามเหยียดย่ำ ทำทุกอย่างให้ ยายตาย ทั้งที่ยายเนี่ยเป็นโรคมะเร็งขั้นสุดท้ายเนี่ยมันเคยรู้ไหมมันไม่เคยสนใจข้าวสักเม็ดเกลือสักก้อนมันเคยมายื่นยืนไหมถามอาการอะไรมีไหมไปนอนโรงพยาบาลหนสุดท้ายพยานางพยาบาลบอกว่าไอ้สิบห้าวันเนี้ยต้องจ่ายอีกหมื่นห้านะ ให้ลูกมาเซ็น มันไม่มาเซ็น แล้วยายกลับบ้านได้ไหมยายอยู่คนเดียวนะ
ค่ะ
อืม
โรงพยาบาลนะอยู่คนเดียว
ครับ
ไอ้นี่ดูแลบ้านดูแลหมาแมว
คุณทวันรัตน์ค่ะ ไปช่วยดูแลด้วย
ดูแลยายบอกว่าเองไม่ต้องห่วงแม่หรอก ถ้าแม่หิวแม่อยากกินอะไรคนที่เขามาเยี่ยมไข้ด้วยกันเดี๋ยวยายฝากเขาซื้อ พยาบาลเขาก็เซ็นให้
อืม
เซ็นออกให้ยายออกมาเรียกแท็กซี่เข้ามายายเหมือนอนาถานะ
สรุป หมื่นห้าพัน นั้นลูกชายมาจ่ายไหมคะคุณยาย
ไม่จ่ายเพราะว่า
หลวงอะ
ตำราหลวงจะต้องจ่าย
คืนพยาบาลน่ะเขาเซ็นปลอมลายมือให้ ว่าเป็น
โอ้ยยายอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะไปมีผลกระทบอย่างนี้นะนะคุณยายนะคืออย่างนี้ดีกว่ายายเราไม่ได้ต้องการที่จะเชิญยายเนี่ยกับลูกสาวฮะเพื่อมาทะเลาะกับลูกชายเราต้องการให้เวทีนี้เนี่ยหาทางออกคุยกันได้ไหม
อือฮึ
อืม
เป็นไปได้ไหมฮะยาย
อืม
ไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาตามฆ่าฉันหลายอย่างเอาสายไฟมาร์กกับไอ้ไอ้ที่ตึกที่ทุบน่ะ เพื่อจะให้มีการตายเกิดขึ้น
โอ้เดี๋ยวนะยายฮะเดี๋ยวมีการกล่าวหากัน
ไม่เป็นไรคุณยายเอางี้ดีกว่า
อย่างนั้นเหรอ
เกิดขึ้น
อือฮึ
คุณยายสมมุติถ้าคุณมานัดมาขอโทษ เรื่องราวพอจะคลี่คลายได้ไหมคะ
ยายโหสิ
ยายอโหสินะ
ก็ยายเปิด
ยายยืนยัน
ยาย
ช่องแล้วเออ
นะ
อโหสิเฉยๆนะโหสิคือเราจะได้ไม่ต้องมาเกิดเจอเจอกันอีก
ครับ ครับแล้วคุยกันได้ไหมครับถ้าเกิดเขาเข้ามานะฮะคุยกันได้ไหม ผ่านตัวกลางเป็นทนายความหรือใครก็ได้
ก็คงคุยไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมันไปเชื่อโคเอ ไอ้คนที่ไม่ได้เบ่งมันมา
ไม่ฮะยายฮะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเป็นข่าวเป็นข่าวหลายช่องเขาก็มาติดต่ออยู่
อ่าฮะ อือฮึ
เป็นไปได้ไหมคือว่าเราต้องการหาทางออกเนี่ยให้มีการพูดคุยกัน
คงไม่ได้
จบให้ได้
ชามมันแตกจนละเอียดแล้วคุณ
ครับ
จะเอามารวม มันยากนะ
แต่ว่ามันมีทางเป็นไปได้ในทางกฎหมายเหมือนกันนะครับคุณยายถ้าคุณยายเปิดโอกาสให้ได้มีการพูดคุยกันทั้งสองฝ่าย
แต่ถ้า
ผมเชื่อว่ามันมีทางออก
กฎหมายมันจะยังไงก็ ปล่อยมันไปแล้วยายไม่นั่นแล้ว
อืม
เออแล้วแต่ดุลพินิจของศาลแล้ว
อืม
แต่ว่ายายก็ห่วงแต่ตอนนี้ถามจริงๆนะ ยายรักแมวรักหมามากกว่า
โอ้ฮะยาย
มาก
ใช่
แบบนี้ไงเราเราจะถอยคนละก้าวได้ไหมไอ้เดี๋ยวคุณถ้าเกิดว่าคุณลูกชายดูอยู่เนี่ย
มากกว่าลูกเหรออาจารย์ ค่ะ
คุณมนัสเนี่ย
อา
คุณมนัสดูอยู่เนี่ยให้เขาถอนฟ้องต้องการแบบนั้นไหมฮะ
ก็แล้วแต่เขา ยายไปบังคับเขาไม่ได้
ไม่ถ้าเกิดว่าเขาสมมติว่าเขาถอนฟ้องเนี่ยยายจะยอมพูดคุยกับเขาไหมครับ ไม่โกรธเขา
ลองคุยกันไหมคุณยาย
มันยากนะ เพราะว่ายายไม่ได้ผิดอะไรไปฟ้องเนี่ยไม่ผิดอะไร
อืม
ทำไมต้องไปฟ้อง ถ้าที่จริงอ่ะถ้ามันนับถือว่าเอออันนี้ เป็นพ่อเป็นแม่นะ เขาไม่จำเป็นต้องฟ้องหรอกเดินเข้ามาสิมันเป็นยังไงกันนะแม่ฮะ
อืม
อืม
ไอ้เงินทองที่ว่าน่ะ
ค่ะ
อ่า ทำไม ไม่มาถามไปเชื่ออีคนนั้นยุยงส่งเสริมอีคนที่สามอ่ะมันไม่ออกหน้าเลยเห็นไหม
อ่าไม่เป็นไรคุณยายค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวมาหาทางออกเดี๋ยวสิ้นสุดจะสิ้นสุดรายการและอาจารย์ทัศนัยขอแบบสั้นๆเลยค่ะคดีอาญาเนี่ยศาลเขายกฟ้องไปเพราะลูกไม่สามารถฟ้องแม่ได้แต่ตอนนี้ยังเหลือคดีแพ่งที่คุณยายยังคงจุกจิกหัวใจอยู่เหมือนกันแล้วก็กังวลนอนไม่หลับ
อือฮึ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
โอ้มันเป็นมายี่สิบปีแล้ว
คดีแพ่งนี่พอจะมีทิศทางยังไงได้ไหมคะอาจารย์
คือคืออย่างนี้ครับจริงๆคดีแพ่งก็ฟ้องแม่ไม่ได้แต่เพียงแต่ฟ้องในฐานะตอนนั้นแม่อยู่ในฐานะของผู้จัดการมรดกถ้าฟ้องในฐานะอันนี้ฟ้องได้แต่ประเด็นมันคือว่าอย่างที่บอกอะผมมองว่าเรื่องนี้มันสามารถคุยกันได้และมันหาข้อยุติกันได้โดยไม่ต้องให้มีคำพิพากษา
ค่ะ ก็คือไม่ต้องขึ้นศาลก็ได้ก็คือคุยกันก่อนวันที่เดือนเมษา
ก็ระหว่าง ระหว่างเนี้ยใช่ระหว่างเนี้ยอาจจะไปแจ้งขอศาลว่านัดเจรจาซึ่งศาลท่านสามารถกำหนดวันนัดไกล่เกลี่ยให้ได้ผมไม่ทราบว่ากระบวนถึงตอนไหนนะครับแต่แม้แต่ว่ากระบวนจะมีการสืบพยานไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะขอไกล่เกลี่ยกันหรือขอคุยกันมันก็สามารถเลื่อนคดีไปก่อนได้แล้วก็ลองคุยกันดู
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าคดีเนี่ยด้วยด้วยมันมีจำนวนทรัพย์หรือมีอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะคุยกันได้แล้วข้อกฎหมายก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนักในคดีแบบนี้เท่าที่ผมทราบในเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยอยากให้คุณยายเล็กเนี่ยลองดูว่าถ้าเกิดกับคุณมนัสลองคุยกันดูซิหรือไม่ก็ให้คนกลางที่เราที่เราเชื่อถือหรือให้อาจจะขอให้ท่านผู้พิพากษาเป็นคนกลางในการเจรจาก็ได้
อืม ครับ
ค่ะ
ไกล่เกลี่ยในศาลก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไกล่เกลี่ยที่บ้าน
อืม
ไก่
ฮะ
ไปคุยกันที่ศาล
เกลี่ยมาหลายครั้งแล้ว
หลายรอบแล้ว
ครับก็แบบนี้แล้วกันคุณยายฮะเราหวังว่าให้เรื่องนี้เนี่ยจบด้วยดีแล้วกันนะฮะให้ได้มีการพูดคุยกัน
อืม
ใช่
ไม่อยากให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะวันนี้เวลาหมดจริงๆนะต้องขอบคุณฮะทางด้านของคุณสาวนิชผู้อิ่มนะฮะผู้เป็นแม่นะครับคุณทวันรัตน์ผู้อิ่มนะครับแล้วก็อาจารย์ทัศนัยชัยแขวงอุปนายกฝ่ายต่างประเทศสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ครับขอบคุณมากครับ
อืม อืม
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ